จ้า นี่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายไหมสิมาเฮ็ดซุปเห็ดใส่บักเขือค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องจ๋า
ค่ะ ยายไหมก็ทำตอนที่ทำไม่ได้อัดไว้ให้ดูค่ะ เพราะว่ามือถือแบตหมดค่ะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสันน่าทานมากๆ เลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ บอกเลยว่าแซ่บมากๆ ค่ะ ซุปเห็ดใส่บักเขือแซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า
แซ่บขนาดพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ รสกำลังดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ อยู่ในครก เดี๋ยวยายไหมตักออกให้เบิ่งเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ใหม่เพิ่งตำเสร็จค่ะ ตอนขั้นตอนตอนทำยายไหมไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามือถือชาร์จแบตอยู่ค่ะ ณ ตอนนั้น มาถ่าย กินไข่ต้ม ไข่กำลังต้มค่ะ แกงจืดผักกาดขาวใส่หมูสับค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า
ผักตำลึงก็เก็บเอาหน้าบ้านค่ะ ปลูกไว้ค่ะ
ค่ะ แกงจืดผักกาดขาวใส่หมูสับ เป็นเมนูที่แบบอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ ไข่ต้ม น้ำพริก แล้วก็แกงจืดนี้เป็นของคู่กันค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ ค่ะ เป็นเมนูที่กินแล้วบ่เบื่อค่ะพี่น้อง กินยามไหนก็แซ่บยามนั่นค่ะ นี่ค่ะ ต้มจืดหมูสับค่ะ ใส่ผักกาดขาว ใส่ผักตำลึงอะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ค่ะ นี่เราก็ต้มไข่ค่ะ กินกับไข่ต้ม ไม่ต้องเจียว ไม่ต้องทอดค่ะ จะได้ไม่ต้องมีน้ำมันค่ะพี่น้องจ๋า เมนูสุขภาพค่ะ อันนี้ก็น้ำพริกเห็ด หรือว่าน้ำพริกมะเขือใส่เห็ดนะคะพี่น้องค่ะ แจ่วพริก หรือว่าน้ำพริกเนี่ยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ ยายไหมซิมให้เบิ่งค่ะ ครกใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ค่ะ เทออกมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เป็นไงคะ น่าทานมากๆ เลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ก็จะกินไข่กับไข่ต้มค่ะ เป็นเมนูวันนี้เมนูสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ เน้นเมนูสุขภาพค่ะ ไม่กินน้ำมันวันนี้ค่ะ เป็นเมนูสุขภาพนะพี่น้องเนาะ
ไปค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ เมนูน้ำพริกเห็ดใส่มะเขือค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ แล้วก็ต้มจืด แล้วไข่ต้ม เป็นเมนูสุขภาพจริงๆ ค่ะ แล้วก็ผักลวก ผักสดค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมนำเด้อค่ะ พี่น้องที่น่าฮักทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจกับยายไหม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยายไหมไม่มีอะไร บางวันก็จะเป็นเมนูอาหารบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ บางวันก็ไปเข้าไร่เข้าสวนบ้างค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ ยายไหมก็ทำเมนูอาหาร สามีทำบ้าง ยายไหมทำบ้าง สลับสับเปลี่ยนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ยายไหมก็มา วันนี้ยายไหมก็จะกินไข่ต้มค่ะพี่น้องคะ แล้วก็น้ำพริกที่ทำวันนี้ แล้วก็แกงจืดค่ะ แกงจืดใส่ผักกาดขาว แล้วก็ใส่ผักตำลึงค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าผักตำลึงปลูกอยู่หน้าบ้านค่ะ งามงามพี่น้องค่ะ ยอดอ่อนๆค่ะ เอามาแกงจืดนี่แซ่บแซ่บ ใส่ไอ้หมูสับนะคะ หอมสดน้ำอร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า จัดไปค่ะ เมนูคิดอะไรไม่ออกก็จัดไป ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง